สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์ต้นนี้ค่ะ ชื่อว่าต้นครีบปลาวาฬนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่มีใบ เก๋แปลกตานะคะ แล้วก็คุณสมบัติของน้องเนี่ยค่ะ น้องก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ สามารถปลูกในห้องนอนได้อีกด้วยนะคะ มารู้จักน้องกันสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น้องมีถิ่นกำเนิดนะคะ ในแถบประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ สายพันธุ์เดียวกับต้นนี้เลยค่ะ ที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะคะ เนี่ยค่ะ สายพันธุ์เดียวกับต้นลิ้นมังกรเลยนะคะ แต่ความโดดเด่นของน้องนะคะ ก็คือใบค่ะ เนี่ยค่ะ ใบที่มีขนาดใหญ่นะคะ เนื้อใบจะหนาแข็งค่ะ ลองดูใกล้ๆนะคะ ผิวใบจะเรียบค่ะ ลองมาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผิวใบจะเรียบนะคะ เป็นสีเขียวสด แล้วก็มีลายเนี่ยค่ะ มีลายเห็นไหมคะ เป็นลายเป็นคลื่นๆเลยค่ะ ทั่วทั้งใบสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าต้นอุดมสมบูรณ์เนี่ยเต็มที่เลยนะคะ น้องก็จะมีดอกให้เห็นค่ะ โดยดอกเนี่ยก็จะ เป็นช่อค่ะ เป็นกิ่งตั้งขึ้นมานะคะ สูงประมาณสัก 30 เซนค่ะ แล้วก็ในกิ่งของดอกเนี่ยค่ะ ก็จะมีดอกเล็กๆนะคะ เป็นสีขาวอมเขียวค่ะ จำนวนเยอะมากเลยค่ะ อยู่ในกิ่งเดียวกันนะคะ วัสดุปลูกค่ะ วันนี้คุณยายจะทำการขยายพันธุ์ดูวัสดุปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วัสดุปลูกนะคะ ชอบวัสดุปลูกซึ่งระบายน้ำได้ดี แล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณยายก็จะใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ 1 ส่วนนะคะ เป็นกาบมะพร้าวสับ 1 ส่วนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทรายนะคะทรายใช้ครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนนู้นเป็นปุ๋ยคอกค่ะ ก็ใช้ครึ่งส่วนเช่นเดียวกันนะคะ เรามา ขยายพันธุ์น้องกันเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการขยายพันธุ์ทำได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้น้องเนี่ยไม่กลายนะคะ ให้เหมือนต้นแม่ทุกประการเนี่ยก็คือการแยกหน่อนะคะ วันนี้คุณยายก็จะทำการแยกหน่อค่ะ คุณยายก็จะถอดออกจากกระถางเดิมอ่อนก่อน ออกจากกระถางเดิมก่อนเลยนะคะ จะได้ดูว่า น้องแตกหน่อแล้วก็รากเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถอดออกจากกระถางเดิมก่อนเลยค่ะ โอ้งดงามมากเลยค่ะ งดงามมากเลย นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นรากไหมคะ งดงามมากเลยเดี๋ยวคุณยายคุ้ยเขี่ยรากนิดนึงนะคะ จะได้ดูว่า เราจะแยกตัด คุณยายใช้มีดค่ะใช้มีดตัดนะคะ ว่าเราจะแยกได้สักกี่หน่อที่มองดูนี่น่าจะได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สักหนึ่งหน่อนะคะค่อยๆคุยเขี่ยนะคะเพราะว่ารากน้องเยอะมากเลย อุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะวัสดุปลูกที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะก็คือวัสดุปลูกที่คุณยายใช้ในกระถางเนี้ยค่ะ น้องเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ เห็นนะคะน่าจะได้ แยกหน่อได้ นี้กิ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูรากก่อนนะคะ ต้องเบาๆมือค่ะเพราะว่า มีรากเยอะมากเลยเดี๋ยวรากน้องจะขาดต้องขาดบ้างนะคะ แต่ว่าให้พยายามให้ขาดน้อยที่สุดค่ะ น้องก็จะได้ไม่ชะงักในการเจริญเติบโต ตรงนี้คุณยายหมายตาไว้หนึ่งกิ่งนะคะหนึ่งกิ่ง แล้วก็นี่ค่ะ ริมนี้ค่ะ อีกสักหนึ่งกิ่งส่วนตรงกลางนี้ก็เดี๋ยวคุณยายก็ใส่กระถางเดิมไว้แล้วกันนะคะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ เดี๋ยวนะคะนิดนึง นี่ค่ะได้ตรงนี้หนึ่งหน่อ นะคะเดี๋ยวคุณยายใช้มีดตัดเลยค่ะ บางท่านก็ใช้ดึงเลยค่ะดึงก็ได้นะคะแต่ว่าคุณยายก็กลัวว่าจะมีความบอบช้ำเยอะก็เลยใช้มีดคมๆนะคะ เราตัดตรงนี้เลยค่ะ หนึ่งหน่อนะคะ เฉือนเลยค่ะ ขาดแล้วค่ะ ได้น้องมาหนึ่งหน่อนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อต่อไปนะคะ ที่คุณยายหมายตาไว้ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้ ก็ตัดตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ นะคะตรงนี้เลยนะคะ ตัดเลย อีกหนึ่งหน่อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่นะคะต้นลูกก็ นี่ค่ะ ได้รากติดมาด้วย จะทาปูนแดงหรือไม่ทาก็ได้นะคะคุณยายจะไม่ทานะคะก็ลงปลูกเลยค่ะ ลงปลูกเลย สำหรับต้นแม่คุณยายก็จะใช้กระถางเดิมนะคะกระถางเดิมคือกระถางนี้เหมือนเดิม ก็ลองด้วยมะพร้าวสับค่ะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ ที่คุณยายให้ดูส่วนผสมเมื่อกี้เราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ เป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ วัสดุปลูกก็จะได้เป็นวัสดุปลูกซึ่งโปร่งนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพราะเราใส่ปุ๋ยคอกไปให้น้องด้วย แล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะบำรุงด้วยปุ๋ย3เดือนค่ะ ให้น้องอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ กระถางแม่เมื่อกี้ที่คุณยายให้ดู เห็นไหมคะว่ารากเยอะมากเลยค่ะ น้องอุดมสมบูรณ์มากก็ ส่วนผสมของวัสดุปลูกก็คืออันนี้ค่ะ ที่คุณยายบอกเนี่ยค่ะ คุณยายก็ใช้กับกระถางเดิมนะคะ น้องเป็นไม้ที่ อดทนค่ะเลี้ยงง่าย ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ ชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ นิยมปลูกในบ้านค่ะในห้องนอน เพราะว่า ฟอกอากาศได้ดีค่ะ ทำให้ตอนนอนหลับสบายอากาศสดชื่นนะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะคลุกเคล้าเรียบร้อยก็ใส่ได้เลยค่ะวัสดุปลูก เดี๋ยวคุณยายวัสดุปลูกเก่าไม่ทิ้งนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ก็ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์อีกค่ะ ใส่ปุ๋ย3เดือนค่ะให้น้อง แล้วก็กันมดกันแมลงค่ะด้วยสตาร์เกิลจี คลุกเคล้านะคะ เกลี่ยค่ะเกลี่ย ให้ทั่วๆกัน เติมวัสดุปลูกอีกสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอาน้องลงได้แล้วค่ะ อันนี้เป็น กระถางแม่ กระถางแม่นี่ ถ้าจะ กระถางเดิมไม่พอแล้วค่ะ น่าจะต้องใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณยายดูนิดนึง เพราะว่า น้องค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายลองดูนิดนึงก่อน ว่าพอไหวไหม ทำหลุมค่ะ ทำหลุมให้น้อง น้องลงค่ะ พอไหวค่ะ พอไหว เดี๋ยวน้องลงเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก กดริมริมค่ะ ให้แน่นๆ เพราะว่าริมริมเนี่ย ไม่มีวัสดุปลูกเก่านะคะ แล้วก็กดให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระถางแม่นะคะ เดี๋ยวที่ที่แยกคุณยายจะทำให้ดูอีกสักหนึ่งกระถางแล้วกันนะคะ มีสองกิ่งนะคะทำให้ดูสักหนึ่งกระถางก็เป็น กระถางขาวนี้ละกัน นะคะ ก็ทำเช่นเดิมค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ จะเป็นต้นแม่หรือเป็นกิ่งที่เราแยกมาก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ วัสดุปลูกอันเดิมค่ะ ที่เมื่อกี้ใช้กับต้นแม่นะคะก็ ใส่วัสดุปลูกลงไปค่ะ ปุ๋ยค่ะปุ๋ย3 เดือน แล้วก็สตาร์เกิลจีค่ะ ใส่วัสดุปลูกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำหลุมค่ะ ทำหลุม น้องคนนี้แล้วกันค่ะงดงาม นะคะก็ลงกระถางเลยค่ะ จัดระเบียบรากเล็กน้อยน้องมีรากแล้วนะคะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกค่ะ กดริมๆค่ะ เติมให้ เกือบเต็มค่ะเกือบเต็ม ขั้นตอนสุดท้ายก็รดน้ำแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย ส่วนน้องอีกกิ่งหนึ่งเดี๋ยวคุณยายทำคลิปเสร็จแล้วก็จะพาน้องลงกระถางเหมือนกันนะคะรดน้ำค่ะ แล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะคะ ให้น้องฟื้นตัวก่อนนะคะสักสัปดาห์หนึ่งค่ะ น้องก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ น้องนี่อยู่ได้ทั้งในร่มนะคะในห้องนอนก็ได้ร่มลำไรก็ได้หรือไว้ที่ แดดแรงๆก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าวางไว้แดดแรงๆเนี่ยใบน้องก็จะ ค่อนข้างด้านค่ะไม่ค่อยสวยนะคะ แดดที่เหมาะกับน้องก็คือแดดช่วงครึ่งวันเช้าค่ะครึ่งวันเช้าเนี่ย เป็นแดดที่เหมาะสมกับน้องมากเลยนะคะ แต่ถ้าไว้ในห้องนอนก็น้องอยู่ได้ค่ะในบ้านก็อยู่ได้แต่ว่า สัปดาห์หนึ่งก็ควรจะออกมารับแดดนะคะเพื่อความเจริญเติบโตของน้องถ้าเราเอาไว้ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งต้นแม่นะคะแล้วก็ต้นที่เราแยกหน่อนะคะ น้องเป็นทั้งไม้มงคลนะคะแล้วก็ไม้ฟอกอากาศ ที่สามารถปลูกในห้องนอนได้แล้วก็มีความสวยเก๋อีกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ